สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ DJI Mavic Air 2 และโหมด HDR Video ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่โหมด HDR Video นะคะ แนะนำให้เราทำการบิน DJI Mavic Air 2 ก่อนค่ะ แล้วก็สังเกต location ที่เราต้องการถ่ายค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เรามาเข้าโหมดกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เลือกฟังก์ชันค่ะ เลือกวิดีโอ HDR ในคลิปนี้พิมพ์เลือกถ่ายเป็น 1080 30 frame rate นะคะ แต่สูงสุดแล้วในโหมด HDR เขาสามารถถ่ายได้ถึง 4K 60 frame rate เลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็กด Start Record ค่ะ และก็สามารถบังคับโดรนให้ถ่ายระยะภาพหรือมุมภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ค่ะ หากเราอยู่ในโหมด HDR Video เราจะไม่สามารถปรับค่าชดเชยแสงได้นะคะ ก็คือบวกลบ EV นั่นเอง ฟังก์ชันและโดรนจะทำการปรับค่าให้เราออโต้นั่นเองค่ะ เมื่อเราต้องการจบการบันทึกวิดีโอค่ะ เราก็สามารถกด Stop Record ได้เลยค่ะ และนี่คือ footage ค่ะ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยระหว่างฟังก์ชัน Auto นะคะ แล้วก็ HDR Video ค่ะ ของ DJI Mavic Air 2 สังเกตดูได้เลยค่ะ HDR Video เขาจะสามารถเก็บรายละเอียดภาพได้มากกว่านะคะ สังเกตที่ขอบฟ้าแล้วก็ดูที่ต้นไม้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ถ่าย HDR วิดีโอแล้วอย่าลืมมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านค่ะ DJI Phantom Thailand และการแนะนำการใช้งานของ DJI Mavic Air 2 ต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ